ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับลูกค้า
ดูใน YouTube แล้ว
อะไรนะ
ดูใน YouTube แล้วนะคะ
เป็น
ว่า
ไงบ้าง
เห็นแต่ละทรงและสวยชอบ
เหรอ
ค่ะ
รู้จักทรงนี้ไหมทรงเสยเนี่ย ทรงนี้เคยตัดไหม น่าจะเคยแล้วมั้งอายุ 50-60มาแล้วเนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่
เคย 70 กว่านะ
70 กว่าถ้าไม่แข็งแรงจังนะบอกเคล็ดลับ FC ลูกศิษย์ช่างใหญ่หน่อยดิ ว่าดูแลสุขภาพยังไง กินอาหารยังไงบ้างออกกำลังกายยังไงนอนยังไงบ้าง
ต้องนอน 4 ทุ่มค่ะตื่นประมาณตี 5
อ๋อนอน4 ทุ่มตื่นตี 5
แล้วก็ทานอาหารก็ดูคุมหน่อยค่ะ ของมันค่ะของมันของอะไร
คุม งดเลยของมันงด
นิดหน่อยได้นิดหน่อย
กินได้นิดหน่อยเอาลิ้นแตะๆเอาเหรอ <laughs> แล้วก็ออกกำลังกายไหม
ค่ะก็ เช้าๆก็เดินค่ะ
ตอนเช้าก็เดิน
เดินในบ้าน
เดินในบ้านกี่กิโลคาดว่า ครึ่งโลได้ไหม
ก็ประมาณ กว่า
โลประมาณโลนึง เดินเพื่ออะไร
ค่ะ
เดินเพื่ออะไร
ให้สุขภาพมันแข็งแรงให้เลือดลม
ให้เลือดลมมาเดินดี
หาเลือดลมดี
นะครับแล้ว ชื่อลูกค้าชื่ออะไรครับ
สุเมตตาค่ะ
คุณสุเมตตา
ค่ะ
มาจากที่ไหน
จากปากเกร็ดค่ะ
แล้วที่ปากเกร็ดไม่มีร้านเสริมสวยตัดผมเลยครับ
แต่ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ ก็เลยต้องลองมาลองกับช่างใหญ่ดู แล้วลองแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ประทับใจ
ประทับใจ
ค่ะดีมาก ชอบ
มันได้ทรงอย่างที่คาดหวังไหม
ได้
อ๋อครับ แล้วเพื่อนเยอะไหมเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนเยอะไหม คิดว่าเพื่อนจะเห็นไหมคลิปนี้
เอา
เห็นแน่นอน
ค่ะ
<laughs> รู้ไหมว่าผมสีผมลูกค้ากับสีผมช่างเหมือนกันเลย ขาวดำใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้นัดกันนะต่างคนต่างมา เสียงไม่ค่อยมีแล้วพอดี ร้องเพลงเยอะไปหน่อย เดี๋ยวจะเป็นนักร้องเป็นไม่ได้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะ
บ๊ายบาย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับ แล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอยพหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับ อยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับ กับซอยที่จอดรถนะครับ มีค่าจอดรถเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับ มีรับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้าออกประตู 3 จะเป็นลงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับ ให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะ ยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดิน ยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้